ไปแลกความเห็นของพี่น้องประชาชนต่อเรื่องนี้กันบ้างนะคะโดยชาวหาดใหญ่เองค่ะเขาก็ขานรับเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะคะเพื่อให้ประชาชนลดผ่อนจากการเป็นหนี้ขณะเดียวกันหลายคนยังกังวลค่ะถ้าเกิดว่าระบบมันยุ่งยากประชาชนอาจจะล็อกไปกู้หนี้ซ้ำก็วอนรัฐบาลเนี่ยแก้ปัญหาให้ถูกจุดเพื่อจะคลายทุกข์ให้เป็นสุขให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ หลังนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประกาศเดินหน้าแก้ปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งกำหนดเป็นวาระแห่งชาติที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมกันแก้ไขเพื่อจะเร่งขับเคลื่อนให้เกิดผลอย่างจริงจังสร้างความเข้มแข็งตั้งแต่ระดับครัวเรือนไปจนถึงระดับมหาภาคทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ลอบไปมีหนี้ซ้ำจนหล่อนผ่อนตัวอีกนะคะผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนที่ลาดพลาซ่าตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ก็พบว่าส่วนใหญ่ในเห็นด้วยนะคะกับนโยบายดังกล่าวมองว่าเป็นประตูทางออกให้กับคนที่ต้องประสบกับปัญหาหนี้นอกระบบที่บางครั้งเนี่ยอาจจะถูกคุกคามถูกดูหมิ่นในการทวงถามหนี้แต่เข้าใจค่ะว่าบางคนเนี่ยมีครอบครัวทุกคนก็ต้องกินต้องใช้เมื่อพบทางตันแล้วหาทางออกไม่ได้ก็หันไปถึงนายทุนเงินกู้ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันหรือต้องมีเอกสารให้มันยุ่งยากแต่ว่านั่นแหละมันต้องแลกด้วยดอกเบี้ยที่เพดานสูงหากเทียบแล้วบางครั้งชำระดอกเบี้ยอย่างสูงว่าเงินตอนเหล่านะคะดังนั้นการที่รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ก็เป็นการดีค่ะแต่จะให้ดีที่สุดคือรัฐบาลต้องมองปัญหาให้ถูกจุดเหตุใดที่คนต้องพึ่งหนี้นอกระบบส่วนหนึ่งเนี่ยอาจมาจากเศรษฐกิจที่ไม่ดีการค้าการขายในแต่ละวันเนี่ยหลายคนเนี่ยต้องยอมรับว่าขายไม่ได้เลยเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะกระตุ้นหรือว่าฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่ก่อนเพื่อจะดึงให้นักท่องเที่ยวเข้ามาจับจ่ายตามอดีตที่ผ่านมาค่ะ
กู้ในระบบอ่ะมันใช้ขั้นตอนมากเกินไป แต่หนี้นอกระบบอ่ะมันมันรวดเร็วน้องเราได้ใช้เลยพอกู้แล้วได้ใช้เลยไงหนี้นอกระบบอ่ะยังไงก็ต้องมีข้อกังวลอยู่แล้ว เรื่องเอกสารอะไรด้วย ก็คืออยากให้รัฐบาลมองให้ตรงจุด การใช้ชีวิตการเป็นอยู่ของแม่ค้าเราแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ดีขึ้น อยากให้มีจุดนี้ อยากให้เขาแบบว่าแก้ปัญหาให้ตรงจุด ถ้าการค้าดี คนมีเงินคนก็ไม่ไม่ไม่สร้างหนี้ขึ้นมาน้อง ไม่ไปกู้หนี้นอกระบบนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะนายปรีชาชัยลี้เจริญก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวนะคะว่าปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาเรื้อรังใหญ่เกินกว่าที่จะแก้ปัญหาโดยไม่มีภาครัฐเป็นตัวกลางในวันนี้เนี่ยรัฐบาลให้ความสำคัญบูรณาการรวมกันหลายภาคส่วนทางฝ่ายปกครองตำรวจแล้วก็กระทรวงการคลังเพื่อหารือรวมกันในการไกล่เกลี่ยพร้อมกันทั้งหมดโดยดูแลทางเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้อย่างเป็นธรรมตั้งแต่ต้นกระบวนการจนถึงการปิดหนี้การทำสัญญาที่ไม่เป็นธรรมตามกฎหมายดอกเบี้ยที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็กระบวนการทวงหนี้ที่ใช้ความรุนแรงนั่นก็คือการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบภาครัฐเนี่ยจะต้องทำงานรวมกันหลายหน่วยงานเพื่อทำให้ลูกหนี้เนี่ยได้มีโอกาสหายใจมีกำลังใจพอที่จะดำเนินชีวิตหาเงินมาปิดหนี้ให้ได้เพราะว่าเอาเบี้ยเข้ามาแล้วก็ต้องคืนตามสัญญาที่เอาไปตั้งไว้นะคะ นอกจากนี้อีกปัญหาที่สำคัญของคนในปัจจุบันนั่นก็คือการใช้จ่ายเงินเกินตัว ไม่คำนึงถึงเงินที่อยู่ในเป้า ดังนั้นนะคะหากว่าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนบริหารจัดการเบี้ยให้ดี แบ่งให้เป็นสัดส่วนอะไรที่ไม่สำคัญก็ให้ทิ้งไปก่อน เพื่อไม่ให้เป็นภาระต่อตัวเอง จนสุดท้ายต้องไปพึ่งหนี้นอกระบบนี่แหละค่ะ
ผมคิดว่าถ้าหากว่า ในส่วนของเจ้าหนี้ถ้าหากว่าให้มันเข้าสู่ในระบบ คือดอกเบี้ยตามกฎหมายตามกำหนด ถ้าหากว่าเจ้าหนี้ที่เขาทำในลักษณะนี้ได้มันก็มันก็ได้เนาะใช่ไหมถ้าที่ได้ฟังมานะเราก็ไปกู้เขาเองอ่ะ แต่เราก็ต้องคืนเขาแต่ว่าคืนวิธีไหนถ้าเห็นว่าเรา กู้มานานแล้วเราผ่อนส่งมานานแล้วรู้สึกว่าดอกเบี้ยที่ส่งไปมันเกินต้นไปแล้วอย่างเงี้ยก็ต้อง ให้ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ภาครัฐเราเข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้ด้วยว่าเอามา พูดกันมาคุยกันระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้อ่ะแต่ผมว่าภาครัฐถ้าเข้ามาช่วยลักษณะนี้ได้ก็ก็เท่ากับว่า ก็แก้ปัญหาที่เขาน้ำตาตกอยู่ได้ด้วย นะครับ เรารายได้เท่าไหร่เราต้องบริหารเงินตรงนี้ให้ได้ก่อน เกิดจากความฟุ่มเฟือยหรือไม่เรา ถ้าหากว่าเราคิดว่าบางสิ่งบางอย่างไม่ควรใช้เราก็ไม่ควรใช้เราพออยู่ได้ก็พออยู่ได้
นั่นก็เป็นความเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่หาดใหญ่นะคะ ต่อเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบหลายคนก็ยอมรับแล้วว่าน้ำตาตกในนะคะ ถ้าเกิดเข้าไปสู่วงการหนี้นอกระบบแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเราชำระไปให้เขาแต่ละเดือนเนี่ยอาจจะเป็นแค่เบี้ยดอกนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะคือจ่ายไปแต่ละเดือนเนี่ย
ไม่ถึงเงินต้นด้วยซ้ำ
จ่ายในจำนวนเยอะ แต่ว่าไม่หมดสักที
อืม ใช่ค่ะ แต่หลายคนก็ไม่มีทางเลือกในเมื่อมีหนี้ก็ต้องจ่าย
อืม ถูกต้อง
ไม่รู้จะหันหาไหนบางทีเรื่องของเอกสารหลักฐานอะไรคือบางทีหนี้นอกระบบมันง่ายกว่านะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ทีนี้